วันนี้ก็มาหาการนะครับสอนทีเดียวสองคันนะครับผม เนื่องจากว่า ผู้เรียนนั้นก็อยากเรียนมากนะครับเพราะ ก็ไม่ว่างที่จะสอน พวงมาลัยขวาเปิ้ลขวา ถอยหลังนั่นแหละ ถอยหลังแต่ใช้พวงมาลัยขวา ขวามือตัวเอง หมุนหมุนหมุนโอเค ซ้ายไอ้ขวาไว้ขวาไว้เพราะว่าซ้ายมันเบียดใช่ไหมดูซ้ายเห็นไหม เดินหน้าใหม่เปิ้ลเดินตรงๆก่อน ขวามาเยอะๆอ่ะ เข้าไปเนื้อหน่อยซอยนั่นแหละ ถอยเลยถอยเลยฝั่งฝั่งไหนฝั่งไหนห่างปรับหาฝั่งนั้น วันนี้สอนทีเดียวสองคันนะครับเพราะว่า มันจำเป็นจริงๆครับ ทุกคนก็พอที่จะขับเป็นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้อง คือยังต้องเพิ่มความชำนาญนะครับ พวงมาลัยใช้แล้วคืนด้วย อ่าโอเคเยี่ยมมาก อันนี้ก็คือไม่พื้นฐานไม่ค่อยดีเรื่องการจอดก็ให้ฝึกจอดนะครับ ส่วนคนนู้นก็นะครับ คนนู้นก็มาฝึกเรื่องของการมั่วเกียร์นะครับ ยังไม่มั่นใจเรื่องของเกียร์ เปิ้ลเดินหน้าตรงในเลนนี้นะ แล้วก็ไปหยุดตรงตรงที่ปากซอยเนี่ยซอยนี่แหละแล้วก็ถอยหลังตรงมา ไป วิ่งตรงๆไปเลย ส่วนคนนั้นก็ไม่มั่นใจเรื่องของการเลี้ยวการเข้าเกียร์นะครับก็ให้ฝึกนะครับ ตอนนี้สงสัยงุมเกียร์อยู่นะครับเพราะว่าหยุดรถนานแล้วนะครับฟอร์ดรุ่นนี้ก็เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนนะครับ ค่อนข้างยากอยู่ในการที่จะ มือใหม่ถ้ายังไม่เคยขับนะครับและยังไม่มีพื้นฐานในการขับก็ยุ่งยาก เอากระจกลงหน่อย พวงมาลัยซ้ายฝั่งไหนอ่ะฝั่งซ้ายเยอะๆ
เขาบอกว่าซ้ายเลี้ยวขวาก็ถอยขวา
ซ้ายเยอะๆผิดด้วยนะ ซ้ายอยู่ไหนซ้ายตัวเอง
เอาก็ถอยทางนี้
จะไปทางไหนจะเอาหน้าไปทางไหน
เขาบอกว่าหน้าไปทาง
โอเคมันจะระวังตอนออกด้วยตรงไป โอเคเดินหน้าได้เลย ตัวนี้ก็ฝึกเดินหน้าตรงถอยหลังตรงเนื่องจากว่าหายไปนานนะครับ พื้นฐานก็เริ่มแล้ว โอเคเปิ้ลพอกัน พี่จอดลองเร่งคันเร่งดูดิมันทำไมดูมันจะดับ เร่งอีก โอเค ปิดประตูเอากระจกขึ้น สงสัยน้ำมันจะหมดแล้วครับ วนรถมาทางนี้ ลงมา พอแล้ว
เอาไปเรียนไหม
บอเอาไว้นี่เดี๋ยวจึงมาเอา เอากระจกขึ้นแล้วก็ดับเครื่องยนต์แล้วก็มาชี้ขั้นพี่
อันนี้ไปเรียน
เออเดี๋ยวจะให้น้องเขาไปส่งตอนนี้ก็จะไปนู่นด้วยไง
โอเค
อันนี้จอดนี่เลย
จอดตรงนี้เลย
จอดตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจะมาเอาอยู่
เอาทำไม อุ้ย
กุญแจไหมล็อกไว้
ไม่ยากไปหาวงจรที่
เครื่องสั้นกับเขามาจอด
โอ้เราจะมาตรวจของ
เอาเขาไปจอด เร็วเดี๋ยวน้ำมันหมดก่อน
รถที่สอง
เดินหน้าเข้าไปจอด ตรงๆเลย
ลงพ่วงแล้วเนาะ
เออนั่นแหละ เอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่สวยก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้ก็เนื่องจากว่าต้องฝึกเยอะๆนะครับ แค่คืนพวงมาลัยอะ พวงมาลัยแล้วเมื่อกี้เราเข้ามาขวาอยู่แล้วเราก็ต้องคืนซ้ายตัวหนูจ๋า นั่นแหละถูกต้องโอเคพอแล้วขยับดับเครื่องแล้วเอากระจกขึ้นให้หมด